สวัสดีครับพอดีมีคนถามผมว่ากีตาร์ทั้งตัวเนี่ยใช้กาวอย่างเดียวจะอยู่หรือเปล่านะฮะคือกีตาร์ ผมพูดว่าสำหรับ สไตล์ในการที่ผมทำนะฮะแล้วก็มีช่างหลายๆท่านที่ยังทำลักษณะนี้คือเป็นอาจารย์ผมนะฮะ คือเราใช้กาวอย่างเดียวนะฮะเป็นกาว Elmer นะฮะเป็นกาวลาเท็กซ์ Elmer เฉพาะติดไม้ของประเทศอเมริกานะฮะแต่มันจะมีกาวอีกแบรนด์หนึ่งชื่อไทบอลไทบอลหรือเปล่านะผมภาษาอังกฤษผมไม่คล่องนะฮะไทบอลขวดหนึ่งก็มีราคาสูงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมใช้ Elmer นะฮะแล้วก็ กระบวนการในการติดกาวพวกนี้ในการทำกีตาร์ custom เนี่ยตัว สามสี่หมื่นบาทถึง หนึ่งแสน บาทเนี่ยไม่หมูนะฮะไม่หมูนะฮะคือห้องผมที่คุณเห็นแบบเนี้ยผมติดแอร์สองตัวนะติดแอร์สองตัวเพื่อควบคุมอุณหภูมิเนี่ยให้มันอยู่ที่ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ องศานะฮะไม่ใช่เปิดแอร์ให้ผมเย็นสบายแล้วทำกีตาร์นะฮะไอตัวผมเนี่ยทำงานสบายในห้องแอร์เนี่ยเป็นผลพลอยได้นะผมเปิด ให้ควบคุมอุณหภูมิความชื้นเนื่องจากบ้านเราเนี่ยมีความร้อนชื้นนะฮะงั้นการทำกีตาร์พวกนี้กาวหรืออะไรพวกนี้มันจะมีผลและวิธีการติดกาวทั้งหมดเนี่ย มันต้องปรับหน้าผิวนะฮะกาวเนี่ยมีประสิทธิภาพอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะครับถ้าเกิดเรามีเศษผงฝุ่นเนี่ยอยู่ที่ผิวของเนื้อไม้และเราทากาวแปะไปเนี่ยประสิทธิภาพจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะลดลงมาอาจจะเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเหนียวนะงั้นการติดกาวเนี่ยละเอียดมากพื้นผิวเนี่ยจะต้อง เรียบสนิทแห้งและไม่มีฝุ่นปัดอย่างดีนะแล้วก็ติดกาวนะครับพวกบิดพวกนี้ กาวตัวนี้มีความเหนียวมากๆเลยนะครับถ้าทำถูกต้องตามวิธีนะฮะอย่างเห็นไหมฮะบิดที่ผมติดเนี่ยมีน็อตสามตัวเนี่ยเราจะไม่ใช้น็อตเลยนะฮะมันจะมีผลเสียเกี่ยวกับเสียงสำหรับผมนะฮะน็อตพวกนี้เวลาเราทากาวเข้าไปเนี่ยเราน็อตเนี่ยสกรูเนี่ยยิงเข้าไปยึดเพื่อให้ไม้ชิ้นนี้ที่เป็น bridge กับไม้หน้าเนี่ยแนบสนิทจนผ่านแปดชั่วโมงแล้วก็ถอดน็อตเนี่ยออกทิ้งนะฮะนะครับคือกีตาร์ของผมทั้งตัวเนี่ยใช้กาวประกอบนะฮะแข็งแรงนะฮะและวันหนึ่งเนี่ยพอมันมีปัญหาเกิดกาวละลายหรืออะไรเงี้ยเราสามารถซ่อมมันได้เนื่องจากกีตาร์ไม้แท้เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาพูดต่อว่ากีตาร์ไม้แท้แตกต่างจากกีตาร์ ไม้ลามิเนตยังไงนะฮะงั้นเอาเป็นว่ากีตาร์ไม้แท้ของผมเนี่ยราคา สามสี่หมื่น บาทเนี่ยผมใช้กาวอย่างเดียวเลยนะฮะแต่มีกระบวนการการทำเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากผมมีพู่กันแปรงนะฮะจุ่มกาวในการทาปัดฝุ่นควบคุมอุณหภูมิเวลาติดกาวอย่าให้มีน้ำอย่าให้มีฝุ่นมันจะทำให้ไม้ทุกชิ้นส่วนเนี่ยติดแนบสนิทกันอย่างสุดยอดครับผม